สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ช่องอีสานบ้านเฮา Channel ทุกคนทุกท่านครับ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาหาเลาะเบิ่งท้องไร่ท้องนาครับธรรมชาติ ช่วงนี้ก็ฝนก็ตกแน่แล้วครับ หญ้าก็เริ่มเขียวขึ้นแล้ว ครับทางลัดไปบ้านโคกพะงาดครับนี่ ชมบรรยากาศข้างทางไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ฝนตกแน่ ดินซุ่มแล้วไคเติบอยู่หญ้าก็ได้โป่งขึ้นมาแล้ว หลังจากที่บ่ได้ตกต้องมาโดนนะครับ สองข้างทางนี่ครับหญ้าเริ่มเขียวแล้วครับ มื้อนี้ก็สิเริ่มไถนาได้ครับมื้อนี้ไถหุดนา สองข้างทาง อากาศเย็นสบายครับมื้อนี้บ่แดด ชมบรรยากาศถนนสองฝั่งข้างทางไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง มีรถเกรดมาด้านหน้าครับโอ้รถเกรดมาทางหน้าตัวนี้ นี่หม่องหลบบ่นอกบาดนี่ <laughs> เดี๋ยวแอบให้เพิ่นก่อนครับ นะครับเดินทางต่อครับบัดนี้ ทางลัดไปป่าไปโคกครับ มาเจอรถอีกแล้ว ถนนแคบครับพี่น้อง ลอยครับ งัวกำลังกินหญ้าอยู่ ข้างทาง บรรยากาศไหมครับดีมากเลยครับบรรยากาศ สุดยอด <laughs> อากาศดี ชมบรรยากาศเป็นไงครับพี่น้องบรรยากาศ สองข้างถนน <laughs> ดีป่ะครับนี่ฝั่งนี้เพิ่นก็ไถนาแล้วครับนี่ ไถหุ่นนาแล้ว โอ้ฝั่งทางนี้ไฟไหม้เบิดเลย ครับ บรรยากาศ ไปเรื่อยๆแล้วครับพี่น้องชมบรรยากาศพู้นล่ะไปทางเฮากับบ้านโคกงาดพู้นล่ะครับ อีกประมาณ 2-3 โลครับสิฮอดแล้ว ทางหน้านี่ก็บ้าน ไอ้โศกดินแดงครับทางหน้าร้านทางหน้าบ้านทางหน้า อันนี้ร้านขายของห้างครับนี่ ร้านขายของห้างของเก่า ที่ก็ไป งานบุญบั้งไฟมาแล้วครับพี่น้องถ้ารอรับชมเบิ่งคลิปเด้อครับ งานบุญบั้งไฟอบต.บ้านคูครับ เรียบร้อยแล้วบ่งั้นเมื่อกี้นี่ก็ไปถ่ายคลิปมาแล้ว ครับทางหน้านี่บ้านโคกบ้านโศกดินแดงครับ อ๋อฝนตกตัวนี้พุ่นถนนเปียก ฝนตกครับ แต่ก็บ่ค่อยตกแฮงหรอกครับ ค่อยๆ ขับรถในหมู่บ้านต้องระวังครับ รถออกรถเข้า โอ้ครับบรรยากาศทุ่งนาเต็มๆเลยครับข้างหน้า ไร่นา อ๋อทางนี้บ้านนี้เพิ่นไถหลายแล้วตัวนี้ ไถนาหลายแล้วครับ ถนนก็บ่ดีพี่น้อง <laughs> แต่หลุมแต่บ่อ โอ้ตกหลุมแล้วเอ้ยบาด ครับ ไปเรื่อยๆนะครับ พาพี่พาน้องชมบรรยากาศ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับ ช่อง YouTube อีสานบ้านเฮา Channel ด้วยครับพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์เข้ามาเบิ่งคลิปให้นะครับ จะกดข้ามโฆษณาด้วยครับพี่น้อง <laughs> บ่ได้มีรายได้นิดๆหน่อยๆครับ โอ้ ช่วงนี้บ่ค่อยมีคนบ่ได้เบิ่งคลิปปานใดครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ โอ้ย หม่องนี้ถนนฮ้าง เอ้ย ไป เดินทางต่อ นี่ครับ บ้านโคกพะงาดครับเนี่ย ถึงแล้วครับ บ้านโคกพะงาด บ้านโคกพะงาด ถึงแล้ว เข้ามาในหมู่บ้านนะครับ ขับรถแป๊บเดียวครับ คันทางดีครับ 5 นาทีฮอดครับ ฟ้ามืดอึมครึมเบิดมื้อเลยครับมื้อนี้ บ่แน่ยามแลงยามคืนฝนอาจสิตกก็ได้ครับ เรียบร้อย ถึงแล้ว บ้านโคกพะงาด ครับผมกะฮอดเรียบร้อยแล้วครับ กะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วครับ ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่